ย่านไม่ออกตัวไปแล้วมิตรแก้วกับคน แม่นบ่นอเจ้าว่าบ่แจงบากโกน บ่อยากนั่งโดนย่านคนมาวนขอเล
เพิ่นขอมันก็มักเล็กมันค่อยขอดอก
ฮะ อู้
ขออนุญาตบอกบุญพี่น้องวันนี้
มา บุญนังอีกนิด
พี่น้องน้องพระองค์ครับมารอบไหนแม่ไหนก็คือประกาศตลอดเอาบัดนี้สิบหกตุลาหกเจ็ดสี่ฮอดนี่แหละเนาะพี่น้องครับเชิญนะครับขอเชิญร่วมชม
นี่ อืมประกาศ
หมอลำเพิ่นเงินล้าน
อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับไล่ได้เด้อพี่น้องสมทบทุนสร้างครับองค์พระพุทธเมตตาบารมีซึ่งกำลังก่อสร้างครับตรงทางเข้าวัดด้านหลังเวทีชิงน้ำประถมครับเอาฝากพี่น้องเด้ออันนี้สิบหกตุลาบัดที่นี่สิบห้าพฤศจิกาหกเจ็ดครับลอยกระทง ร่วมชมหมอลำเสียงวิหกนกพุษกรเรากับมวยพร้อมเด้อพี่น้องเฮ็ดบุญคือเก่าเนาะอ่ะพี่น้องซอยๆกันครับ
อืม บ้านหนองพะองค์ติดจ้างมา
นี่ละว่าน้องพระองค์
เพิ่นจ้างมาสองคณะ
แมนครับ
เอาเพิ่นคือเพิ่นจ้างคณะเฮ้าสั่น จะมาหยีข่อย จะมารอข่อยนอนตากฝนนั่นนี่ อุ
พี่น้องค้รับเอาความสวยงามก็คือยอมรับเนาะหัวหางเครื่องเป็นชุดเป็นอย่างคือขนคือมันเสียบไม่ได้จริงๆแล้ววันนี้น้องๆมาพอทันเพลงคือตอนนี้ด้านหลังกับด้านหน้าคือกันครับเป็นแลนปันไดกะซ่ามันลม
ย อืม แมน แต่เสียดายเงิน ที่ ขณะที่พอดาบสอเราเอาเฟี้ยงมาใหญ่เลยนี่
อย่างก็ลมแห้ง
เออเอาเฟี้ยงมาให้นางเด้อบ่แม่นให้ซุ่มโอกหักมากินเฟี้ยงเด้อเฟี้ยงเด้อ
เออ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  ไปได้ปล่อยนี่ละคิดเรื่องอยู่หันน่ะเออ
พี่ อุ้ย
เดี๋ยว
ไม่หยัง
ขอนะ
ขอยังอีก
เอาอันตัวดี
ขอตัวดี
ครับ
อุ้ยไปนอนวัดเมื่อคืนเนี่ยใครอยู่
นี่ล่ะนี่ล่ะบอกอยากได้ขอเนี่ยตัวดีอยากได้แฮะ
แพงแพงวัดก็ได้ให้คือหยังนี่
เอาหลวงปู่มันก็ดีอยู่
บ่แม่นหลวงพ่อเหรอยุ่งกะคักเนี่ย ตัวท็อป
โอ้ยจะกระบูเข้าไปครับแน่เนาะ
หวยนอนมาท่านพ่อข้าวกับกันรวยก็ไปเยี่ยนประหลาดผู้แล้วขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ ไป
คือ
ฮะ
น้องพระองค์กับเฮาเป็นพี่น้องกันได้เบฟจีตาครับลูกสาวตอนนี้ไปอยู่ทั้งวงเจริญแต่ก่อนอยู่กับทีมงานประถมครับลูกสาวคืนนี้มาให้แรงใจด้วย
เจ โอ้
มันซอกหาอย่างมันจะหายากแต่ตัวดีนะ
หาตัวดีนี่ละ
ขอยังเฝ้าได้ไปรัดอย่างเดียวได้มาดิจะพูดว่า
ที่ อันจะเฝ้าทั้งไปโบเลี้ยงตัวดีข่อยฟันค้าคักหมดหันแต่วันนั้นก็ยังบ่ถืออยู่
เอาซื้อจิ้วจีได้นี่
ซื้อพ่อได้ฟังหมดหันข่อยฟันมาอีเกียกินบักโบกไม่ดีด
เอา
อีเกียกับหกบักโบกกับสอง
งวดว่าหัน
เออ
ได้จักบาท
ได้จักบาทนี่ยังซื้อพ่อฟังมาซื้อเนี่ยเนี่ย บ่ถือเรื่องนี้ก็ได้
เอา เอาเอาพ่อฟังเอาพ่อฟัง
นี่นะพ่อฟังข่อยอ่ะส่วนข่อยซื้ออีหลีเนี่ยมันรวยว่ะ
เปลี่ยนซะบัดนี้
เพียงอีก
ขอเป็นของขลัง
ของขลัง
อืม
อู้ยเอาคาถาบ่ของขลังบ่ค่อยมีหรอกมันหายข่อยบ่ค่อยเลี้ยง
ไม่อย่าง
หมา เลี้ยงไว้กัดตะค้นค้นไปวัดข่อยเดี๋ยวโอ้ยยากหลาย
เอาเอาคาถาอะไรมาคาถา
เจ้าเสียวแบบไหนม่อนกันใส่กันล่องกันมีกันผ้ากันหนากันปืนไปกลางคืนหมาบ่เฮาสอกเขาแหลมคมใบนุ่มสาวบ่ห้องหลอดปองหาย
เดี๋ยว เอามาไปไปลูกสาวมาห้องผมจำได้แล้วมองนี้ละ
โอ้เท่าหาเนี่ยมากมองใบนุ่มสาวบ่ห้อง
ครับ
ลอดปองหายโตยุโดคาราเต้จระเข้ฟาดหางกำลังภายในมวยไทยมวยจีนดำดินมุดน้ำหลอดงามด้วยไฟเล็กไหลหายแตกตีบ่แตกแท่บ่เข่าเต้าบ่มีไอ้มองนี่เจ้าไปเดาอยู่
เอาละประเด็นละ
ผู้ใดนอนอยู่อูมื้อนี่มีบ่มื้อนี่
มันจะมาหาที่แตกที่น้ำนี่ซอยที่ดังมันแล้วมันจะมาห้อนต่อไปยัง
แนวข่อยบอกเจ้านั่นเจ้าได้ไปเจ้ามาเรียนบ่หัวอยู่นี่
เรียบ เรียบร้อยแล้ว
นี่มันใกล้จะออกพรรษาแล้วนี่บุญทอดเทียนงานสุดท้ายข่อยบอกเจ้าไปหาสารพัดมาโชว์ได้ไป
ไม่เป็นการแข่งขันแต่เอามาโชว์พี่น้องได้เบิ้ง
เออเอามาโชว์ทางบ้านหนองพงนี่
เพราะว่า บางบางคนลูกเต่าเขาอาจจะรู้จักสารพันก็ได้ดิ
เอ อ
อืมเอามาละมา
ไปเอามาไปเอามาไปเอามาเร็วๆอุ้ย
สารพันสารพันมาละมาเร็วมันจะดึก
วัดผมไม่จืนใช่ไหมนี่ นรชาติวางวาย เมื่อไหร่สิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตชั่วใจชั่วดีประดับไว้ในโลกา ดักแด้ร้อยชุด เกิดที่อาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด เขาโดนหัวแทง เกือบตาย
เดี๋ยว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 จัดเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยว อีปอบชื่นยางมันมันก็ถือมาหาพอมึงอย่างใส
เอาจักแล้วกูพ่ออยู่ข้างวัดกูสิบเอ็ดเล่าตากผ้ามึงเอาถือน้ำกูเห็นหยังสันอ่ะ
มึงเอาสายสิญจน์ที่เห็นเล่าตาผาอีกล้วย
บ้านตูว่ามีเชือก
จะไม่เชื่อไม่เชื่อครับ
ฝน ฝนกะแหงตกแหงมาเล่นดนตรีใส่กูจังสี่กูแหงหีง่า
ไม่ใหญ่เหียง่า
เหงา
มามา
มามามา
ไอ้มาเหมือนสุขูสุขคนเลยตีทีมงานสารมืนเฮา
สารพัน
เอาพันมันหน่อยมื่นมันจังไหล
กระเทินให้มึงก็เบาล้านไปรถอีหา
เดี๋ยวว่างหันกูเป็นสีคัดคัดหูอยู่วัดใดบัดหนึ่ง
ไม่หยัง
ขาดยังแสบ
กูได้ยินอ่าวดิดว่าทั้งหลังกับทั้งหน้ากับทอกันว่าสั่น
ไม่หยังล่ะ
จ้างกับพ่อแมนเด้อ
เอาขึ้นมาจังสั่น
ทั้งหน้าจืนก็ทั้งหลัง
ต้องบอกพายุตอนนี้
เดี๋ยวนี้กูนั่งย่องย่อเอากูนั่งคัดตมาดบ่ได้
เอามากระทั่งมาด่าจริงๆจังสี่ขันผู้สอนร่อนไส้นางมันไข่เนี่ยเด้
เออ
แต่ว่าผู้ยิ่งนางนี่ตี
เป็นหยัง
เปียกวันนี้
อ่าเดี๋ยวว่าหยังกับว่าเกินความจำ
กูกูบอกการนั่งยิงย่อ
เอาอย่าไปนะหลานนิดหน่อย เอาทั้งหมดนั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พวกจังหวัดพาหอดเจ้านะโอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอโทษพระสั่น
ป้าแสดงว่าเจ้าเป็นคนเลี้ยนเก่งเติบเลยนี่ เอา
เป็นหยังมาเรียนจริง
เล่าหัวสูง
เดี๋ยวเป็นที่ลุยบ่ตอบเนาะ
เมียนแล้ว
โหล
มึงสิไปบ้านหรูจังไหนเปลี่ยนเครื่องไม่พอแห้งเนาะ
ดี นายหมอ
มันถือฝนเสียว
มันโมแมนมึงอย่าไปกำดาบมันแต่ละอีหามึง
เออเอานาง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 ไหว้พระใช่ไหมอีหามึง
ฮะ โอ้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
โอ้ ยเท่านี้
ทางพระค่ะ
ไปพระเขาก็กราบซะก่อนตัว ล่วงปันไม่ออกบ้านน้องพะวงเลยมุ้เจ้า
ว่าแล้ว
กราบเอา
ครับเทีย
ทูจา
ทูจ้า ทูจ้า ทูจ้า
ขออนุญาตว่านางได้หลวงพ่อมันจืน
เออยืนเอาก็ได้ดอกไม่ออก
เดี๋ยวมันสิเปียกอีปี
เอาเพื่อความสมจริงเขากันนั่งแบบเสียงด้วย
เอานางใช่ไหมมึงแหม
บ่มึงนั่งก้อนรถ
เอานางเลยดิ
ดังเร็วเร็ว ดัง
มันไม่หมองซักผ้านั่งหัวมันละ
เอา ตัวแทนแต่ละหมู่บ้าน
ที่
แมนค่ะ
ครับ
มาตะบ้านไหนล่ะทั้งนาน
นี่นี่ทั้งหนามาจากบ้านไหน
โอ้มาแต่บ้านฝนตกลิ้นหน่อยๆกระทวม
เฮ้อ บ้านไหนฝนตกนี่ลอยๆขึ้นจีชวม
บ้านหนองเมียงตำ
ไหลไหลทองเอิ้น ผู้นี่เนี่ยที่ตายแล้วมันจะสาย
ไอ้มาตั้งแถวๆนี่ล่ะ
บ้านไหนล่ะล่ะ
บ้านไหนบ่มีนักเรียนจะคน
บ้านไหนคือจะบ่มีนักเรียน
สาคู
มันคือว่าบ้านของหวาน
มีนักเรียนมาบัดนี้
เออเออลูกครึ่งมึงอะไรอีกคนแดงๆมาจากบ้านไหน
มักตะบ้านนี่ละ อย่าเข้าไปใกล้เด้อมันสีส้น
บ้านไหนเนาะ
บ้านน้องกระทิ่ง
บ้านตำบล เอออีกระเทยตกรอบมาจากบ้านนี้เท่าๆกัน
อุ้ยบ่ให้เกียรติสุดกูแน่นอนกระเทยตกหลอกพะนะ
เออ บ้านไหน
จ้างเป็นหมื่นกูก็บ่กินเด้อ
บอกบ้านไหนบ้านไหนมาจากบ้าน
จ้างเป็นหมื่นกูก็บ่กินก็ยังวะ
บ้านหยังคือจิจ้างเป็นหมื่นบ่กิน
บ้านน้องปลาไหล
ของมากก็คือบ่กิน
ว่าข่อยบ่กินแล้ว
เป็นหยัง
เลียดดังออก
ของแซ่บมึงบ่หูจักสักที
ของแซ่บจังได๋ของของแซ่บบ่มีหรอกของแซ่บก็อยู่บนหลังเต้นกูพุ่น
ตีไม่
เอาเอาจะโสกันโหลดหลายเมื่อวานแล้วก็ลองสู้ไปฟังโลดสารพัดนี่
ร้องแบบไหนล่ะเจ้าคะ
เอามาอย่างก็ลองอันนั้นล่ะ
โอ้มาหยังก็ร้องแบบนั้น
เอาลองให้เฮา
ฟังก่อนท่านทั้งหลายทางหญิงชายมาฟังทางนี้ พวกฉันมาวันนี้ มาหาสีบ่ได้มาฟังลำมาหาสีบ่ได้มาฟังลำ
ฝนตกห้ำข้อคนเอ้ย
ไม่อย่างคะ
ลองสารพัดจังบาไปยังสาร
เอากับพวกฉันแต่มาบ่ได้มาต้องใจมาฟังลำนี่เนาะลุย
เออ
มาหาเสื่องลูกเดียวเด้นี่อีหานี่หาแต่เมื่อคืนเหรอมึง
เอาธรรมดาเลยฮะมันไม่ได้บิน
จืนมาเลยกับพยาน
ความหมายข่อยว่ามุเจ้าสิร้องก่อนใดสู้พี่สู้น้องฟัง
โอ้นั่น
สารพันเอาจังสี่ก่อนจะตั้งหัวคอให้
ว่าอย่างนอกไป
นี่นี่นี่เขากำลังสีใจเงินดิจิตอลมาพูละหมื่นพูละหมื่นนี่กันมุเจ้าได้เงินหมื่นมุเจ้าเสือไปเฮ็ดหยัง
โอ้
อืม
กูคือว่าได้ขึ้นมากหรอบัด
สารพันเงินดิจิตอลคันใดมาสิไปเฮ็ดหยัง
โอตี
เอาจังสี่เซียว
เออ
กูให้มึงขึ้นหัวก่อน
เป็นบ้าจะได้มาหันกูก็ขึ้นหัวก้อนหรอเมีย
มึงอะไรขึ้นหัวว่า
มึงกรุณาขึ้นหัวก้อนกูบ้าง
ไอ้ขึ้นจังไหนกูผู้น้อยกูย่านบาป
มันที่บาปยังภาษาขึ้นหัวเซ่อ
ให้กูคืนนี้หลี
เออ
เอานางล่องสั่น
อย่าเถียงกันเพิ่งจะคืนก็คืน
นางเอ้ยเดี๋ยวมันหยังมันหยังนี่
เอากูจะขึ้นหัว
นางผีจีสีนเมือง
หยัง
ขึ้นหัวสารพัน
ให้ล่องก่อน
เออมันจะขึ้นหัวก้อนไอ้เกียร์ขีดตมอยู่ตีนมึงมันสามกิโลเดี๋ยวนั้นอยู่หันน่ะ
อุ้ยสมีมึงกับย่านนี้ความนะก็ได้
ย่านก็ขีดตมไหมเนาะ
ฟัง
ฟัง
ฟังก่อนทางทางไล่มันหนึ่งมึงมาแหละมัน
กูว่าแล้วมึงเรื่อง
เอามึงมาหัวเนี่ยเด้อ
เออกูว่าไหมเนาะ
สารพันไม่ยังหลวงพ่อ
ฝนตกเราลืมหน้าลืมหลังเลย
ไปบอกแล้วจะจะไปกินไม่เมามัน
บอกมึงอย่าใส่อยู่แต่ดอกแกนคุ้นใส่หัวไหลมันหนักอีขี่ขา
เป็นกันดีเซี่ยว
เอาลองไม่ออกไปว่ายาน
พันเงินดีจีต้อง
นั่นละ
โอ้ย
ไม่อยากสมหัว
ไปลองไป
บอกลืมหน้าลืมหลังกูรู้จักอยู่ด้วย
สารพันเงินดีจีตอนเป็นตาอ่อนซ้อนคันไผ่ได้มา เงินตังหนึ่งหมื่นบาทคันมึงได้มามึงสิเอาไปยังคันมึงได้มามึงสิเอาไปยัง
เสริมคางเสริมดังเสริมตา เสริมเบิดหน้าสิเสียจักบา สูงยาวข้าวอาดลาดสิเสียจักบาทคันกูเสริมหีนำสิเสียจักบาทคันกูเสริมหีนำ
เขาบอกให้เสริมหน้ามึงเป็นบ้าสมออีหา หน้าตาคือจังลิงกูสิบอกอุ้งอิงเอาเงินคืนอยู่กูสิบอกอุ้งอิงเราเอาเงินคืนอยู่
ให้แล้วก็แล้วไปแน่สะแกนหน้าก็อยากพ่อตาย เวียนบอกพวกคุณยายนั่งอยู่นี่หมู่เจ้าได้ไปนั่งอยู่นี่หมู่เจ้าได้
ส่วนพาเหตุเสเว เงินอีหยังก็บ่ได้น้ำหมู คอยเหตุคิดอยากอยู่สิได้เงินใสมาจ่ายค่าไฟสิได้เงินใสมาจ่ายค่าไฟ
ไปลองน้ำในเพชรยา
โอ้ยคอยกระแซมสารพันเก่าเนาะปัญญาก้อยความรวมมือ
พระกันยังสิมาลองน้ำโยม
เดี๋ยวเอาเอาเอาหลวงพ่อขออนุญาตบาทค่ำ
เอาอีกเอาอีก ไม่เอาอีก
หยังล่ะ
ขันสีร้องสารพัดอีกเมื่อรุ่นนี่อย่าขึ้นแบบนี้อีกจักเทียเด้อ
ทำไมเหรอ
ดากกูสีออก
ขี้สูง
ขี้สูงเอาเลือหายเว้ย
เอาจังจี้ไม่ออกฝนตกไหมพอดีพอดีมันกำลังมาน้ำน้ำ
ไม่หยังหรอ
ไม่หยังล่ะ
เอาปลาหมอข้างดำไหม
นี่
ว่าเป็นสวนสารพัดในข่อยฟังแน่ขันพ่อปลาหมอข้างดำมุเจ้าเสียจังไหนกับมัน
โอ้รณรงค์เฮ็ดจังไหนจังสิกำจัดปลาหมอข้างดำ
เออ
เอาบ่ยากจังเม็ดได้ขันบ่อยากให้ปลาหมอข้างดำมี
เอาให้จังไหนออกลุย
เอาสีขาวมาท่าข้างมันมันก็สิบ่มีปลาหมอข้างดำมันก็สิเหลือแต่ปลาหมอข้างขาว
โอ้ อีนี่คือการไก่นะมึงเนาะ
บ่ว่าแล้ว
เอาสีขาวเกิดมันสีบ่มีห่อมาท่าข้างมันไว้ฝนก็แห้งตกดูดูซะแล้วสีเปียออกมันก็เฉลี่ยปลาหมอข้างนำคือเก่าตัวเอียนนี้
เอาสีกูเอามาท่ามันสีคุณภาพอยู่แล้ว
สีอย่างบ่ทราบ
สีเหย
สภาพเท่านี้ไปเห็ดซะ มึงเห็นจังสันบ่ถือต้องเอาแบบกูนี่ ครบทีเดียวจบที่นี่
แม่นหยังล่ะ
จบมองนี่เลย
เอี่ยมเสียงอ่ะ
ว้ายมาเยี่ยมเสียงยังอยู่ซุ่มแค่อีปอบมึงหมายถึงว่าเฮาซื้อลูกปลาสลามมาเลี้ยง
โอ้
เนี่ยน้องอยู่ข้างๆมึงปล่อยปลาสลามลูกคอกปลาสลามลงเบิดสุโตโลด
ลูกพ่อปลาสลาม
ปล่อยน้ำเดินมันนี่หงหงนายไปที่ปล่อยปลาสลามไปเบิด
มองไหนพี่นำ
มองไหนไม่น้ำปล่อยไปโลด
เออ
บ่เกินหามือ
ไปจังไหน
ปลาหมอข้างดำเลยเป็นอาหารปลาสลาม มันก็จะกินปลาหมอข้างดำปึ๊ด เหลือจากนั้นมันก็สิเหลือแต่ปลาสลามเต็มหองน้องบึงยังพุ่นนี่ก็สิมีแต่ปลาสลาม
เออ
ปลาหมอข้างดำเสียไปเบิด
มันเหมือน
เหมือนถักเบิดเนี่ยบ่ต้องลงทุนหลายเทีย
แม่ก็พอมึงก็เสียไปคือกัน
เอา
อ้าว
เสียแซ่บ
ปลาสลามมันสิคาบพ่อพอกับแม่มัน
เอากระซ้ำเหลวเขาล้นมาลงปลาหมอข้างดำไม่ได้ลงพอกับแม่กูนอนตายกับเป็นอย่าง
นี่นี่เศร้าเนี่ยเศร้าเนี่ยซุ่มปัญญาอ่อนเอาเพื่อนให้ห้องสารพัดกับห้องหิไปไป
เออ
เอาลองลองเลย
รณรงค์ปลาหมอข้างดำ
เออ
ฟังก่อนทางทางลายทางยิงชายมาฟังทางนี้เดี๋ยวนี้มันนั้นมีมันนั้นมีแล้วปลาหมอข้างดำมันนั้นมีปลาหมอข้างดำ
มีลายเป็นตานายขาบ่ตายจังเหม็นมันแพ้ ป่าหมอข้างดำนี่แม่จังมันมันแพ้โคตรพ่อโคตรแม่มึงจังเหม็นมันแพ้โคตรพ่อโคตรแม่มึง
กูกับโมหูมึงไปถามผู้ใด
ขัน ขันกูหูกูที่ทำ
ตายมาสองขวบ ป่าหมอแม่นข้างดำแม่นข้างดำเด้อแม่นป่าหมอ ป่าหมอแม่นข้างดำแม่นข้างดำเด้อแม่นป่าหมอ
โอ้ยอีห่าจะเป็นว่าคือบ้านคือเมืองเขาเนาะ มันทำลายระบบนิเวศมีอยู่ใส่ปลาอื่นดับแนวคอยเหมาคักแล้วมันกินสู้แนวกินฮอลูกปลาดุกมันกินสู้แนวกินฮอลูกปลาดุก
แม่นหยังอีก โอ้ย
เพียงจะไหนมันล่งปลาดุกหรือมึงล่งต่อด้วย
กูละอุกอุกกับเมืองละกูละอุกจัดปลาดุกตอดปาก คันมันตอดตอดแต่ปากคันบ่ตอดดากกะสิไข่อยู่
อ่าเอ้ยมันโลกภาษา
เอาละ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 
เอาเขาประหยัด
ไปขีนหูก่อน ส่งตัวแทนมารับซอง
โทษของหลวงพ่อมันมันมันถือคน
เอามาสั่นเลย
มันถือฝนปลาดุกกับพ่อ
เออมา
เอาส่งตัวแทนมาจี
ปลาดุก
ส่งตัวแทนมารับซอง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่เธอเธอเธอก่อนเดี๋ยวอีลุย
หน่อยป่ะ
ให้คนผู้หลับซ่องใส่อีนี่
เอารับจากมึงลองที่ส่งถือกูกูพี่แม่
เอา เอา นี่แม่กูไม่เกรงใจถวยกูบ้างอีฮะ
โอ้ย
ถวยกับพ่อปนั่นแหละเสียพ่อมาเดี๋ยวเดี๋ยวกูรับเองเดี๋ยว กูมีแนวรับกูเห็นเพื่อนถ่ายรูปไปพร้อม
มึงจีท้ายไปเห็นยัง
เอาลงคลิปเลี้ยวแม่กูลงชูมือพี่น้องนี่ก็เบิ้งกูหลายอยู่แม่
เอาผู้ใดเบิ่งคลิปเดียวไม่ใช่แดดเนี่ยมีบ่มีจัด
มีโพด
เอาจังซี่
เพิ่นบอกฮะ
ให้กูเป็นสนุกสิงห์มากก็ได้
ไม่หยังอีก
ขอเป็นตัวแทน
บอต้องให้กูเอง
เขาสิได้
เอาเอานมัสการเจ้าค่ะมาถ่ายรูปไปแน่ลาดิ
โอ้ย
ชักรูปไปแน่เกียรติลงเออชักภาพไปแน่ถือว่าลงเลี้ยว
ชัก งานตะน้ำเลี้ยวปานไม่ออกปานน้องพะวงผัวบ่ได้สเตียของเขา
เอาอย่ามานะหลวงพ่อ
กอดข้อเนี่ยมันยังแหนแฟบ
โอเคค่ะ
เอามีจะคนละมีสี่คน
นี่สี่คน
จ้า
หารกันนะมันถือจะผิดจะพานกันเด้อ
เจ้าค่ะ
จ้า
เจ้าค่ะ
เอออาตมานี่เฝ้าไปเบิ่งก้อนห้องน้ำวัดกอกพังเบิดเอาเหมือน
พอพังจะไหนสองขึ้นเหรอ
ซองมังกรบังหูพระเจ้าแม่นี่ก่อน
เอามาถอด
แม่นหยังอีก
เอามาเบี้ยงกันแม่เฝ้าแม่
เอาก็กูให้กูซองมังกรมันเป็นเงินหมื่นและเงินแสน
เงินหยังกระซ้ำกูว่าเสียใจมึงเดีย
โอ้ยซ้ำนี่ก็จังว่าเสียใจอยู่น้ำกันอยู่เอาจัง
ว่าเสียใจมันยัง
เอาว่าเสีย
สิเอา
ว่าเสียใจแล้วแต่ขนาดค่อยมึงยังอมเงินมึงไปยัง
อ้าวมึงก็อมมือกันไหนอีหามึงขึ้นกันดิอมกูหูดีเอาไปมึงเบิ้งซอยกันสามคนกระสัน
เฮ้ย
ใส่กูบายบ้างเนี่ย
ไอ้อีนี่กระดาษย่านถ้ากูกินเถอะบุ
ผู้สีหนาหนา
ห้องน้ำวัดห้องน้ำว่าก็บ่ได้เว้นอีขี่ขา
เป็นอย่าง
บาปสมากินปากมันเอาไปกินข้อยในวัดอีปอบ
โอ้ย
มึงสิบอกคือเนาะอีห่า
สิตายแต่น้ำตาอันเดียวเนาะ ให้มันซะให้มันซะอีหา
ไม่หยังเพิ่นสแกนใจติ
ว่าเอาดอก
ไปไปไป
เอาสแกนใจกูตุบ่หูจักแต่วิธีสแกน
ว่าเอาดอก
กูบอกแล้วสูยะจะเท่าแล้วเท่าเลยสูมือนี่เขาไม่สแกนใจซื้อลูกสิ้นยี่สิบบาทเขายังสแกนใจแล้วจะบอกให้
ตี
ขันในมือหนึ่งนึกกูให้สูพุละสองพันหาไปถ่ารับเงินอยู่ข้างล่างเลย
ทำมึงขึ้นมึงกินไหมมึงก็บ่สแกนใจ
เอาสแกนใจว่าแรงน้ำหนักจะเสียงไผ่เสียงมันอีกี่ขา ถวยท่องซักหีเอาตอนนี้เบามาก
มาสักโลกกูสิมีแห้ง
บอกแล้วสูมือนี่เขาสแกนใจยังแต่กับเงินหมื่นขันมีเงินสดกำลังกูเสียสูไปก่อนก็ได้ มันเอาสี่เหลี่ยมไล่ๆไปใส่หรอ โอ้นี่ดิ ท่านคือผู้โชคดีได้เป็นเจ้าภาพถวายเสาศาลาหนึ่งแสนบาท ขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะจ๊ะ โอเคจบ ไม่ได้สแต็กหรอกเงินกูไปถวายเสาศาลาก่อนติดหนีไปก่อน
ขอบคุณทุก